วันนี้เราจะพาทุกคนเหมารถไฟข้ามประเทศ ลาวไทย เพราะมีแค่สองคน เย้ <laughs> bye bye สปป.ลาว นี่สถานีรถไฟท่านาแล้งตรงนั้นนะครับ ก็คือเป็นที่ตรวจมนต์เข้าเมืองเลยโคตรสะดวกและ ฝั่งตรงนี้ก็คือจำหน่ายตั๋วท่านาแล้งหนองคาย
นี่นะคะ ตั๋ว 20 บาท คนละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมาก เพราะ 20 ได้เหมารถไฟ
ขบวนรถไฟที่จะพาเราข้ามประเทศวันนี้ ไป โอ้โห ฟินเฟอร์ เข้าด่านตรวจตม.มาเรียบร้อย มารถไฟสะดวกมาก ๆ เลยนะ ใครอยากมาแบบประหยัดแนะนำข้ามรถไฟ bye bye